请欣赏州歌舞团的อี่อ่อนน้อย为我们演唱的《张哈》。
ต่อไปตั้งไหนก่อยจอมตองมีเมจางขับอี่อ่อนน้อยขับเปิดตั้งหลายทำ
สุขสบายใจ ป้อแม่และผู้เฒ่าผู้แก่ เจ้านายและแขกแก้วสายฮักตังหลาย พี่น้องเมืองโลงเฒ่าหนุ่มหญิงจาย คืนวันนี้สูเจ้าสุขสบายดี และก็มื้อนี้นี่มีหลายภาษาได้มาสะสมกั๋น ฮักแปงกั๋น มาฮ่ำเฮียนหนังกั๋น เดี๋ยวนี้กัดก็กัด หนาวก็หนาว และเดี๋ยวข่อยอ่อนน้อยก็บ่มีสังตอน และจักตอนขับตอนพี่น้อง และเฮาได้เสียงดังๆ ได้ซ่วยกั๋นนึ่งดีกะ ตะกอก ซ่วยแฮงพ่องยาม ใจ้จันก็กูหน่อมามีสังสนุก มาได้กำนึ่ง ตะกอก ยินดีแหละ และเดี๋ยวนี้ข่อยอ่อนน้อยได้ขับเซิน และกันนี่ไผจิตใจและใค่มาฮ่ำเฮียน ใค่มาอันขับต่อก็ได้เนาะ และป้อเฮินไปไต่แน่ครับ ซ่วยๆ สาวเปิ้นก็ดี มีเฮินเปิ้นก็ดี ตุ๋ยมาฟังแด่ เดวไอ้สอยและกะปีตอดีหนุ่มลองคำ วันนี้เป๋นวันดี บาเดียวจอมสะดีลายองใจมาฮอด มาฮอดห้องเมืองนี้ แดนแห่งเมืองลอง ดาวจุ่มไหลมาสาเซินขับฟ้อน มาอยู่ตอนกั๋นไว้ดีได้ฮักแปงกั๋น กะนานต้องห่างกั๋นเหมือนหมากมันโดตอน นางก้อยขับสู่โดยปี้น้องคงเขตลองคำ อ่อนสานี่เนาะแต่ปี้เอ้ย อี่อ่อนยองเข้าโหยบ่ได้ฟังเสียงนก น้องเข้าบ้านบ่ได้ฟังเสียงคอก มาตกโหยบ่ได้ฟังเสียงกวาง ตกกลางยางก็เบาหันโดยมีเสียงแค้วมาแหนใจเอ้ย เดี๋ยวเอ้ย เปิ้นมาเมืองลงบ้านลูกนี้นี่ จงเอาน้ำและตี้ใดมากิน เปิ้นว่าน้ำลินบ้านเมืองนี้ จงเอาตี้ใดมาอาบ จึงมีตี้จะได้พักแปบ้านคงบุญงาม เดี๋ยวยิ่งใจลามไล่กั๋น เป็ดไก่หม้อติ้มเหล้า เปิ้นว่าเมืองโลงบ้านลูกนี้นี่ เขาลุ่นคือพองขายแลใจเอ้ย เดี๋ยวเอ้ย เดี๋ยวยิ่งใจหลายมาปลูกตึงก็ไม่ น้อยใหญ่ได้ปลูกซ้ำสูงปัดโคมหวาน มักตึงโคมหวานพร้อมเพชรจิ้มสูงปัด ปัดได้ยังจินเมื่อ ยเสือลาย เปิ้นว่าบ้านเมืองนี้เสือบ่าวกินไข่ แมวลายเถาหางยาวเบาหลอดจอง เบาเกินใจคุณแลนายมาปิ้นปองปองบ้าน เปิ้นว่าเมืองโลงบ้านเมืองนี้ปิ้นบ้านเก่าปองฮักไข่ สปาทะอันใดหามีจูเจอ เบาจูเขาและน้ำปรุงหมู่อาหาร สุขบานใจใหญ่สูงจูผู้ เปิ้นอดอู่พอบจอดแสนเมืองแลนางเอ้ย เอ้ยเอ้ย อ่อนสานีเนาะใจเอ้ย เมืองโลงบ้านลูกนี้นี่ 10 ปีอ่อนอีอ่อนย้องมาเขา บ้านเมืองนี้ปินแหงเงินค่า สุดแต่ตั้งผาบ้านเมืองนี้ปินกาไงกับดิน กันนายิงแลใจอีสายจีนเข้าเจงยุงเมื่อแอว สามสี่ห้ามือแล้วจึงแผ้วปองในเวง มาก็บาดเดียวยามเดียว ตั้งผาบ้านเมืองโลงนี้เอ้ย มาปูและสาไตเล่นเก่ง หมดไม้เสียงตึงสามปูนนาดูเธอ เฮามาเต่าหากันก็ดูง่าย ตามทางเจ้าพี่น้องขึ้นลองเตียวหา การให้หน้ามาไต่ต้อยโคโซ เดิกเอาเขาโดยเจอเมืองหอ อันมาเผาเมืองไตซ้ำนี่เอ้ย เอ้ยเอ้ย มาบาเดียวยามเดียว เดียวเฮินข้านี่กายเติงปีนเฮินเบิ่ง เฮินเบิ่งแล้วปีนแหงเฮินดิน เฮินสีขาวพร้อมสีเขียวตาหัก สามสี่ห้าหกหันหอแก้วกายเนอ จดเจอได้เปียงหอและผาสาท ตาฟ้าเห็นต้องสามหมื่นดังของอิน เฮาบ่ว่ายิ่งแลใจสาเสริญจูผู้ ทายาทขัดขี่โดยรถล้อเต่าแอวแสนเมือง ต้องดูอายต้องดู สุดแต่เมืองลงบ้านลูกนี้นี่เอ้ย เอ้ยเอ้ย ที่ไหนปีนด้วยกวางองมาปลูกยางยอดโส ที่ไหนปีนป่าอ่อหิมน้ำมาปลูกสาลี ที่ไหนปีนป่าแคมป่าคามาปลูกตึงกอลา ที่ไหนปีนป่าหญ้านาหางได้ปลูกอ้อยขอหางลามยาว สุขบานใจหนังเมืองลงจูแหง ขอแหงโดยพี่น้องเฒ่าหนุ่มหญิงจาย ตั้งตอนี้เมื่อหน้า เงินคำมีหลงไหล เฮาก้อยโจกันฮักแลนเนอโตกาจุนุ่มปินโดยฟงจุ่มเสคุย ฮักแลนเนอโตกาหน้าจุ่มตาบานดอ เฮาก้อยขับเสียงหวานอุ้มงานเยิมป่อน กุนอยู่ขอนกันไว้ได้บนเยิมกัน เดียวผาสาเลนเปลี่ยนกันสาเนินสาเศร้า เฮาก้อยสุขอยู่ย้อนบุญเจ้าปึงขายสูงปานดอนางเอ๋ย ยินดีตังหลาย ยินดี และก็เดี๋ยวเฮาเสียงดังๆ ช่วยปันป๋าปันแฮงอ่อนน้อย ตะกอก ยินดี